สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องส พาโชค ส พาโชคคนเดิมนวลพารวยนะครับ มื่อนี้พอสอพาพี่พาน้องมาตามแนวทาง ปู่ธุดงค์ปลดหนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาครับ สามตัวแตกครับแต่พอสอกับบ่ได้ไปไทยปู่ธุดงค์ปลดหนี้ครับเพราะว่า ตามหาเพิ่นบ่เจอครับเพิ่งตามมาเจอมือนี้ครับ งวดที่ผ่านมาสามตัวแตกครับ ส่วนมือนี้ปูสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาฟังมาเบิ่งกันครับ งวดที่ผ่านมาสามตัวแตกเตรียมสมุดปากกามาเลยครับพี่น้องครับ ปู่ธุดงค์ปลดหนี้ แถว ปูไปบอกคนแถวแถวบ้านปูจนเจ้ามือว่ามีเงินใจครับถึกคักถึงแน่จนเจ้ามือว่ามีเงินใจ ส่วนมือนี้ สิมีแนวทางเด็ดตัวใดครับ เข้ามาฟังเบิ่งกันครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ หรือหลายๆแชร์ก็ได้ครับทางเพจนะครับ ทาง YouTube หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ช่วงนี้ทาง YouTube เพิ่นก็ปิดกันการมองเห็นนะครับ เอาจังไดก็ฝากพี่ฝากน้องครับ เข้ามาเบิ่งนำกันครับตามพศมาครับได้เลยนะครับเตรียมสมุดปากกามาด้วยครับ
เนี่ยแล้วไป นะเอาให้เล่าคุณนะ
โอ้
ให้เล่าไปให้โยม
ใส่ซุ่มเขียนไว้สุรศิลป์บัน
เนี่ยเลขอะไรฟังเด้อ เลขเจ็ดสามนี่เลขบน กับเจ็ด ไอ้เจ็ดสองนี่เลขล่างเด้อ มีห้าศูนย์ มีสองเจ็ด เลขตัวสำคัญนี่มีเจ็ดสาม มีห้าศูนย์ สองเจ็ด
เจ็ดสามห้าศูนย์
เจ็ดสองเลขล่าง มันนี่หกหกเก้านี่เลขล่างเด้อ หกเก้าห้าสองเลขล่างสามศูนย์นี่เลขบน
ค่ะ
เนี่ย ท่านเขียนนโมโป
เลขเป็นสูตรคำนวณบ่ปู่
เลขฟันบ่ปูเลขสูตรคำนวณ
เนี่ยเลขคำนวณตอนใดเลขนั่งออกเป็น
เลขนั่งเนาะครับ
เลขนั่งสมาธิครับ
เลขนั่งเอาเลขขอเลขนั่ง
เลข
เลขอธิษฐานจิต
เลข เลขปั้นถ้ำหมอต้น
ครับ
สามสามห้าสองสี่
ส่วนมากเลขปูสิเป็นเลขนั่ง เลขนั่งเอาเพราะว่าปูนั่งสมาธิสิเป็นตัวเลขออกมาสิเห็นเป็นตัวเลขประสันปูว่า
ขนาดอันคาถาประมาขอยบ่สวดเจ้าเทียวมันยังขึ้นอยู่
ยังเขียนอยู่ติปู
มันขึ้นคือเก่าเขาบ่สวดเรียกเอาขึ้นไว้คือ
ครับ
คาถาทุกมันเขาเรียนนั้นมันหลวงปู่ผมยาวหลวงปู่ หลวงพ่อตัวจักเทียมันจะหาแจกคนซื่อๆ มีเจ็ดสามมีห้าศูนย์มีสองเจ็ด เลขล่างมีสองมีเจ็ดสอง มีหกห้ามีห้ามีห้าสองมีสามศูนย์แต่ว่าอย่าอย่าทาย อย่าทายเบิดโตคือจังนั้น แต่มันนี่บ่ได้ค่อยไข่
บ่บ่หมดตัวปู
น่าค่อยไข่
เอาเครื่องตัว
นักเทียค่อยไข่ทีละสามมือเป็นอาทิตย์นี่ค่อยกินยามัน มันอยากเป็นเจ้าพญานาคมาถือมันอยากกันทายแล้วมันผิด
เห็นแต่เล็บตีนเอาพวก
ฮะ
เห็นแต่เล็บตีน
มันบ่แม่นทางท่านมันทายปั๊บมันจะไข่เลย มันคือมีแนวเคาะแม่ทบอยู่เนี่ย
คันเห็นหมดตัวบ่ได้อืม เห็นหมดตัวบ่ได้ปูเพิ่น มีแนวอยู่กับเพิ่น
บ่เลข เลขในเจ็ดสามซื้อไว้ได้เจ็ดสามข้างบนเด้อห้าศูนย์นี่ก็ข้างบนสองเจ็ดก็ข้างบนเด้อ บัดนี้เลขข้างล่างนี่มีเจ็ดสอง มีหกเก้ามีห้าสอง สามศูนย์นี่ข้างบนเด้อสามศูนย์นี่เอาลักเจ็ดมาใส่เลขลักร้อยมันได้เจ็ดบ่
ครับ ครับ
เจ็ดสามศูนย์ทั้งสี่หน้า ถูกปะ
ครับ
เจ็ดเจ็ดสามทั้งสี่หน้า
งวดที่ผ่านมา
จานจานเอากาแฟ จานเอากาแฟมาจากแก้วนะจาน
งวดที่ผ่านมาแถวแถวบ้านปู่แถววัดปู่แถวนั่น
แล้วไป มันบ่ได้เงิน
ไปซื้อ จนบ่ได้เงินเจ้ามือบ่มีเงินจ่าย
บ่มีบ่มีเงินให้
อ่าปานนั้นบอก
เพราะว่า
บ่ได้เงิน
สามตัวเด้
สามตัว
ซื้อสามตัวเลย
สามตัวเด้ หกศูนย์สาม
ที่แรกมันออกศูนย์หกสามมันบ่
ครับ
ครับ
มันอยู่ต่อมาเนี่ยมันเลยมาออกกัน หก ศูนย์สาม เลขมันได้เจ็ดศูนย์สามหกศูนย์สามบ่ มันถือมันเลยบ่ได้เงิน
เลขปูงวดที่แล้วได้เจ็ดศูนย์สามหกศูนย์สาม เจ้ามือมัดเงินจ่ายไหมเป็นยังไงพี่น้อง
แต่เมื่อบ่มีเงินจ่ายก็เลยมีปัญหากัน แล้วบ่เป็นหยังดอกเขาเจ้าก็สิคอยหาให้แล้วผู้เขาเจ้านั่นก็
เดี๋ยวนี้ยังเก็บเงินบ่ทันแล้วอยู่สั่นซึ่ง เพิ่นถือเลขน้ำปู
หน่วยขายหน้ามันสิพ่อบ่
ครับ
ขายหน้ากับบ่พ่อเด้อ
ถือสามตัวเนาะมันบ่ธรรมดาเดิ
พระผู้ นกกันเจ้าที่อบตเพิ่นเขาสิ แค่สิมาถวายต้นเงิน ม่วนพระผู้ ไปศาลาก็ได้หรือว่าไปศาลาครับ เปิดไปศาลาเนี่ยนะ
เอาแล้วแล้วเราไปแล้วเรา
เดี๋ยวได้ปูเดี๋ยวสิอ่าน นิมนต์ปูบอกกับพี่น้องไปโลดครับ
มันแต่มันของมันมันบอกหลายบ่ได้หมายถึงว่า
งวดเมื่อกี้นี่บ่ได้บ่ได้
มีแต่อ่านบอกซื่อๆ
บ่ได้
ครับกัน
มีเจ็ดสามมีห้าศูนย์มีสองเจ็ดน่ะเลขบน หลักร้อยมันมาเจ็ดนี่
ครับ เมื่อเมื่อกี้เนี่ยบ่เห็นปูบ่ได้สัมภาษณ์ปูเนาะครับ
เลขข้างล่างนี่มันมีมันมีหกเก้า มีห้าสอง มีสามศูนย์ มันนั่น มันบ่มันนี่แหละกันบ่ได้เงิน
สองเจ็ดเจ็ดสอง
คนเฮามันต้องมันนี่บ่ได้เงิน
ปูเขียนหลายเทีย
อันนี้มันสิมี
มีล่าง
เจ็ดสามแล้วก็มีหกห้า
เลขนี่ล่ะซุ่มนี่จะไปซื้อได้บ่นี่พวกนี้ก็ซื้อได้มันก็ซื้อได้เงินพวกนี้
ฉันซื้อได้คือได้เงินติปู
อืมซื้อบ่ได้ก็ได้เงิน
อันนี้ถ้าเราตัดมามันสิมี เก้าเจ็ด
บ่ต้องไปบอกเขาสามตัวนะบอกแค่เจ็ด
เอาแค่เจ็ดสาม
สามนี่
ครับ
เจ็ดสามกับสองเจ็ดห้าศูนย์เท่านี้นั่น
อืมครับครับโอเคแต่ว่าเขียนไว้
ซุ่มเลขล่างนี่ครับ
เขียนไว้อยู่สามตัว
มี เจ็ดสองมีมีหกเก้ามีห้าสองมีสามศูนย์หนึ่ง ซุ่มข้างบนนี้ได้สามศูนย์
ครับ
มันวันนี้ไกลกันนี่เลขออกคือเก่าด้วย
เลขบนนี้ไก่มันบ่ปู
บ่แล้ว
เอาสองเจ็ดนั่นคือเขียนหลายเถน
เอาเราจะเขียนหลายเนาะ
<laughs> สาม สามซ้อนไหม
แสดงว่า มาตัวนี้บ่ปู
เอา
อืม
ลากก็ให้กัน
เพื่อใดล่ะเขียนที่เขียนหลายแต่น้อเนาะ
เอา
เอาพี่น้อง เอฟ ซี พ่อไปใส่เด้อปู ปลดหนีมาแล้วครับเดี๋ยวปู
แต่ว่า
ฟังฟังฟังพ่อไปใส่ครับเขียน
แต่ว่าการไปทายที่บ่ต้องไปบอกเพื่อน บ่บ่ต้องไปบอกพื้นที่เขาเจ้าทายแต่ว่า
ครับ
คันคันบ่เรื่องกันทายบ่ได้เด้พวกพูดไม่ธรรมดาเด้เรื่องกันกับเราเจ้
โอ้เรื่องกันว่าเพิ่น ท่านเพิ่นบ่ให้ทายมันบ่ปู
โอ้ยบ่ให้ทาย แต่ซุ่มผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยเขามาต้องเฝ้าทายเฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้ว
ครับขอโทษขออภัยเด้อ
ก็สิมา มันบ่แม่นนั่นนั่นนี่
ท่านพระครูก็ได้
ว่าแม่นซุ่มเจ้าสิมาทายงานพุ่นนี่
มาทำ นี่แหละตามมาแจกครูนี่แหละเพราะว่า
ตามแนวทางเนาะของปูฝากพี่น้อง
พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ต้องการแนวสีเนาะ
ไปถามเอฟ ซี เยอะถามมันพ่อกันก็บอกอยู่วันอายุบันตำเผาฉันก็จะมาถ่าย
ครับ
แต่ว่าสิมา ใช้งานเขาเจ้านี่ลาไป
โอ้ปู
เลยว่าเขา
ปูตั้งธุดงค์มาแล้วมาซอยงานเพื่อนำบ่ปู
เออขอย่างมาทางสีได้ บ่ได้ย่างมาทางบ้านหนองบัวได้ย่างออกทาง ย่างมาทางฝ่ายใหญ่
มาทางฝ่ายใหญ่ติปู
รู้จัก
ป้าปูกับยางยางขนาดนี้ปู่ธุดงค์
ทางฝ่ายใหญ่ โอ้ย ว่างหัน ว่างนั้นเขายังลักเอาล้อรถ ลักเอาหมอแบตรถเลย <laughs> ได้รถ
ไม่
อ๋อพี่น้องเอ้ย
เอาขอลงไปที่เด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
อ๋อแค่นี้ละครับ
ครับขออนุญาต มาแล้วมาแล้วครับ